สวัสดีครับผมไมเมเน่นะครับผมมาตามหาน้องเอวาที่หายไป
โอ้หนูเอวาค่ะพี่เนท
ไม่ใช่เอวากู
คนไหนคนไหนพระเจ้าช่วยหนูไม่เข้าใจเลยหนูสับสนคนไหนคือพี่เนทตัวจริง ถ้าใครเป็นพี่เนทตัวจริงก็ต้องรู้ว่าหนูชอบกินอะไรค่ะ
มึงชอบกินข้าวหมูไก่ข้าวหมูไก่
อุ้ยคุณคือพี่เนทตัวปลอมไอ้โง่ กูไม่เคยแดกไก่กับหมูไอ้สัตว์กูอิสลามไอ้โง่พี่เนทคะไอ้มันเป็นใครคะพี่เนท
เรียกโค้ชนายโค้ชนาย
โค้ชนายพันเยิน ไม่ใช่เกณฑ์ไฟเทนแล้วกัน
โค้ชนายต่อยกับโค้ชนาย
โค้ช นายลองไปกินไปที่ทอยเล็ตโค้ชนายเราพูดอีกทีนะคะ หนูว่าโค้ชนายเขาแปลกๆนะ พี่เนทหรือว่าโค้ชนายเขาแปลกๆนะ
โค้ชนายไปอย่างนี้ครับเพราะโค้ชนายฟันเยิน สวัสดีครับผมไมเมดเน่นะครับและนี่คือน้องเอวาและโค้ชนายที่ยืนอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เนท วันนี้เราจะมาทำอะไรเหรอคะพี่เนท
วันนี้เราไปอยู่ในบ้านผีสิง22 ชั่วโมง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สิงค่ะทุกคน ไปกันค่ะ
ไปครับโค้ชนายครับ
ตากล้องคะหนูขอถ่ายหนูขอรีวิวผลิตภัณฑ์ของหนูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
น้องเอวา
เอาละค่ะนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของหนูนะคะ ของหนูก็คือเป็นซุปไก่สกัดนะคะปลานกเหยี่ยวนะคะ ซึ่งไม่ใช่ไก่นะคะ แต่เป็นนกนะคะ แค่นี้นะคะพี่เนท
เอาละครับตอนนี้ผมกำลังจะไปตามหาน้องเอวาคนที่สองที่อยู่ข้างในบ้านหลังนี้กันนะครับ
เอาแล้วหนูนะคะพี่เนทแล้วหนูล่ะ
มึงไปไกลๆเลยมึงไม่ใช่น้องเอวาของกู
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจกันต่อนะคะ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้
โอ้นั่นน้องเอวาของผมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเร็ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายแล้ว
น้องเอวา น้องเอวา
พี่เนทพี่เนทช่วยดูด้วย
พี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
พี่เนท
ไปช่วย
มานี่ มานี่เลย
น้องเอวาหลบหลังพี่หลบหลังพี่
ได้ครับพี่เนทโอ้พี่เนทโอ้พี่เนท handsome มากพี่เนทปกป้องเอวา
น้องเอวาน้องเอวาตามพี่มาน้องเอวา
เฮ้ยสองตัว
ไอ้มีสองตัว
พี่เอวาไอ้น้องเอวา น้องเอวาตามพี่มาน้องเอวา ไอ้ตามพี่มา พี่พาไปดูเป็ด พาไปดูมังกรดำ
เราต้องไปตามน้องเอวากับโค้ชนาย เข้ามาแล้วน้องเอวาเราจะปล่อยโค้ชนายไว้นี่อ้าวไม่ทันหรอ
พี่นายเขาได้ ดูคนเนาะ
เร็วเร็วโลจิเซลโล คลิปเซล
ไอ้แม็กเปิดคลิปดูนี่
ได้ครับน้องเอวาเม็ดเน่นะครับและนี่คือน้องเอวาและโค้ชนาย
สวัสดีค่ะพี่เนสวันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่เนส
วันนี้เราจะไปอยู่ในบ้านผีสิง22ชั่วโมง
โอ้บ้านผีสิงค่ะทุกคน ไปกันค่ะ
ครับไปอ่ะ
อ๋อเอาละค่ะนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของหนูนะคะ ของหนูก็คือเป็นซุปไก่สกัดนะคะตานกเหยี่ยวนะคะ ซึ่งไม่ใช่ไก่นะคะ แต่เป็นนกนะคะ แค่นี้นะคะพี่เนส
กดอันเร็ว เอาละครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปตามหาน้องเอวาคนที่สองที่อยู่ข้างในบ้านหลังนี้กัน
อะไรหนูนะคะพี่เนสแล้วหนูล่ะ
ไปไกลเลย
ไม่ พี่เนสคะยูนิคอร์นเขาเปลี่ยนไปเขาไม่สามารถยืนได้เขาหมุนตัวอย่างเดียวค่ะโอ้เขาจะมาฆ่าหนู
เดี๋ยวว่าดูนี่สิคะนี่คือผีพี่เนส พี่เนส พี่เนสพี่เนส พี่เนสช่วยหนูด้วยค่ะพี่เนสพี่เนสช่วยหนูด้วยพี่เนส พี่เนสพี่นายช่วยหนูด้วยค่ะพี่เนสไม่ช่วยหนูเลยอีฝรั่งขี้นก
ไป
ฝรั่งไม่ช่วยหนูเลยค่ะ
ฝรั่งไปช่วยเขา
ฝรั่งฝรั่งช่วยหนูเลย ฝรั่งเอียปวดส้นตีนมึงไม่ช่วยกูเลย กูไม่ได้ นี่เลย
ได้ไปต่อยเร็วคนไทย go go go
go
go go go มึงไม่นอนอะไรสักตีเดี๋ยวกูถีบแม่งเลย